ช่อง แปด มวยไทยซูเปอร์แชมป์นะครับ เรามามันกันต่อกับมวยคู่ถัดไปเลยดีกว่าครับ เราจะได้เจอกับมวยหญิงแล้วนะครับ ในพิกัด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ สาวห้าวจอมดุจากอุบลราชธานีครับ ในค่ำคืนนี้ต้องเจอกับเปอร์เซียสาวขาลุยจากอิหร่านนะครับ ที่ชนะชาวไทยมาเพียบเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในค่ำคืนนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอ เข้าลอย ศอกกลับนะครับ แอนตาซินมอบให้เลย หมื่น บาทครับจระเข้ฟาดหางรับไปเลยเต็มๆ สามหมื่น บาทครับ And now it is time for the second fight of tonight between Thailand and Iran. Let's all welcome Sahar Safari from Iran. At twenty-nine years of age, with a record of twenty-five fights and eighteen wins. สาวคนนี้นะครับ ฝีมือแกร่งครับ ฟอร์มดี ศอกคม อาวุธ ครบเครื่อง กล้าแลกกล้าชน และสำหรับคู่ต่อสู้ของเธอนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับบัวชมพู หิมาลัยยิม จากอุบลราชธานี อายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับ แต่ชกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ครั้งชนะมา ยี่สิบ ครั้งครับผม อาวุธครบเครื่อง หมัดคม อายุน้อยแต่ประสบการณ์เพียบครับ และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณสราวุธพรหมคง
มาดูคู่ที่สองนะครับเป็นมวยหญิงพิกัด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับ บัวชมพูหิมาลัยยิมวันนี้จะเจอกับสาวจากประเทศอิหร่านซาฮาซาฟารี
วัยเพียง สิบห้า ปีครับทางด้านของบัวชมพูหิมาลัยยิม สาวจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ ยี่สิบเจ็ด ชนะ ยี่สิบ ครับ ลูกศิษย์ของพี่เล็กเมืองเพชรแล้วครับนี่ครับ ขึ้นมาสวมมงคลให้ครับ เป็นนักมวยรุ่นเล็กๆนะครับพี่เล็กเมืองเพชรก็สร้างนักมวยหญิงมาเป็นตำนานของวงการมวยไปแล้วแหละครับ ที่โด่งดังก็คือน้ำตาลพอเมืองเพชรนะครับนี่คู่ต่อสู้ครับสาวจากอิหร่านครับคุณมารุตครับ
โอ้โหดูจากกล้ามปีกนี่ไม่ธรรมดาเลยครับซาฮาซาฟารีนะครับจากอิหร่านครับวัย ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เท็กซ์นะครับ นี่เธอสู้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยนะครับทางด้านของซาฮาซาฟารีครับ เก่งหลายด้านครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า มาต่อยมวยไทยอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนสัปดาห์หน้าครับมวยรอบเงินชัยโยกลับมาแล้วนะครับมวยรอบเงินชัยโยชัยโยสินเชื่อจำนำรถนะครับสี่ขุนพลครับก็มีขุนพลเอกเมืองนนท์ยอดวิทยาเพชรพัทยาแล้วก็ฟิลิปเป้ซูซ่านะครับ ขุน
โอ้โหหินหินทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหแต่ละคนนี่ชื่อขั้นเทพแถวหน้าทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ มวยรอบเงินชัยโย นี่ครับคือสี่คนสัปดาห์หน้ายี่สิบเอ็ดสิงหาครับแฟนๆครับเจอกันครับช่องแปด สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
ขุนพลนี่เข้ารอบมาเพราะว่าทางด้านของพิชิตมานี่ไม่พร้อมนะครับแล้วก็เราได้เอารองแชมป์ทั้งหกคนเนี่ยนะครับทั้งเจ็ดคนเนี่ยมา มาจับฉลากกันนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเป็นขุนพลนะครับที่จับฉลากได้แล้วก็ได้เข้ามาต่อยในมวยรอบนี้นะครับ
อ่ะคู่นี้เป็นหน้าที่ของเปาบอยครับสราวุธครับ ติดตามครับเป็นคู่ที่สองครับ ดอกไม้เสียบนวมพี่เล็กเมืองเพชรครับซ้ายมือ ส่วนด้านนอกก็ทีมงานของเฟเทคนะครับ นักกีฬามวยไทยในทางช่องแปดในส่วนใหญ่แล้วผ่านการต่อสู้มาหลากหลายชนิดนะครับแต่ว่าเรียนย้ำครับสังเวียนนี้ใช้กฎกติกามวยไทยในการตัดสินนะครับการออกอาวุธ บางคนอาจจะดูแหมลูกถีบลูกแบ็คคิกทำได้เยอะแต่ว่านั่นไม่ใช่กติกามวยไทยนะครับ เรียนให้แฟนๆได้ทราบตามนี้นะครับ สังเวียนนี้เราใช้กฎกติกามวยไทยครับ การออกอาวุธการให้คะแนน อ่ะให้กำลังใจครับลูกหลานชาวอุบลครับรายนี้ หน้าตายังละอ่อนอยู่เลยครับทางด้านของบัวชมพูหิมาลัยยิมสิบห้าปีเท่านั้นเอง
ชื่อหวานเหลือเกินครับสาวจากอุบลครับบัวชมพูหิมาลัยยิม โอ้โหมาดุเลยครับซาฮาปล้ำมัดปล้ำรัดฟับปล้ำตีเลยนะครับ
เข้าไปก็อย่าหลวมนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยระยะประชิด ก็มีศอกครับ แข่งยาวๆไปก่อนครับบัวชมพูโอ้ยโดนถีบยันเลยครับนี่ครับ
อย่างเฉยนะครับบัวชมพูครับโอ้โหแข้งขวานี่น่าจะแรงเลยครับหวดแต่ละที สหาก็แหมแลกด้วยเลยครับ
ต้องระวังครับลูกครอสลูกเหวี่ยง แรงปะทะ ใหญ่กล้ามเนื้อโครงสร้างนี่ น่ากลัวอยู่แล้วครับชาวต่างชาติแล้วมาแบบลูกผสมด้วยนะครับต้องระวังครับ หมัดครอสหมัดขว้าง ถ้าเป็นหมัดโคราชก็หมัดขว้างควายแล้วครับ มาจาก ด้านหลังด้านข้างอ่ะโหนกแก้ม บวมตุ๋ยไปแล้วครับต้องระวังครับ
บริเวณหว่างคิ้วนี่เหมือนจะมีเลือดซึมๆนะครับทางด้านของซาฮานะครับโอ้โหแหลกแข้งขวากันครับ โอ้หนักเร็วแรงครับคู่นี้ น่าจะเป็นคู่ที่สนุกอีกคู่หนึ่งเลยครับ
ส่งมวยแน่นอนครับอยู่ที่บัวชมพูหิมาลัยยิมนะครับ แต่นี่ครับต้องระวังครับนี่ครับลูกถีบหน้ายับยกเท่โอ้ยแม่หัวปักไปเหมือนกันครับบัวชมพู
เล่นกันเจ็บๆเล่นกันแรงๆตั้งแต่ยกแรกเลยครับโอ้โหแข้งขวาครับไปอัดเข้าไป โอ้ลูกนี้ครับเข็นเข้าไปตีเลยครับซาฮา
แฟร์เทคกับค่ายใหญ่นะครับคุณบรรจงบุษราคำวงศ์นะครับอดีตโปรโมเตอร์ชื่อดังครับ ระยะหลังก็น้องเปรมครับมารับไม้ต่อจากคุณพ่อนะครับ อืมปั๊มหลังไว้สักทีหนึ่งครับ
ดูแลแข็งแรงทั้งคู่นะครับคู่นี้ เข้ามาโอ้โห
โอ้โห แม่ได้ระยะก็หวดก่อนเลยครับบัวชมพู
แม่ตอนนี้น่าจะไหม้ไปแล้วครับบริเวณชายโครงด้านซ้ายของซาฮานะครับ เจอแข้งขวาของบัวชมพูไปครับสองสามแข้งครับจังๆโอ้เด็กคนนี้ใช้ได้เลยครับแข้งหนักครับบัวชมพู แต่ว่าตอนนี้ครับโอ้โหสาวกำปั้นเขาใส่ครับซาฮาวงในมาตีอีกอ้าวบัวชมพูตีสู้ ไม่ยอมเลยครับตอนนี้
บัวชมพูนี่เคยเจอกับ ซาบาเชอกุยมาแล้วนะครับ อ้าวแล้วครับแข้งขวาเตะยัดเข้าไป โดนเข้าไปเอวแอนเหมือนกันครับทางด้านของซาฮาอ้าวแล้วครับ หน้าผากมีรอยปริปีนิดนึงครับ หัวคิ้วด้านด้านซ้ายนะครับ หมัดนี่น่ากลัวครับแต่ว่ายังออกกว้างๆนะครับ ดึงให้แม่นครับบัวชมพู
โอ้เราได้เห็นแล้วนะครับแข้งขวาของบัวชมพูไม่ธรรมดานะครับขอให้ได้จังหวะเลยครับ สาดโครมสาดโครมเนี่ยแหละครับ โอ้แต่ว่ายังไม่ยุบนะครับทางด้านของซาฮานี่โดนไปเยอะครับโอ้โหเข่าแทงไปอีกทีนึง ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่ง กลับมาชมกันต่อนะครับกับ Muay Thai Super Champ นะครับทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport ครับ นี่เป็นมวยหญิงคู่แรกในวันนี้นะครับ พิกัดแค่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมแต่ว่าโอ้โหอาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับดูครับบริเวณหัวคิ้วซ้ายครับคุณเชื้อชายครับมีแผลปริออกมาเล็กน้อยครับ
อ่ะดูภาพช้าซะก่อนครับจังหวะวางแข้งโอ้ยลูกนี้ถีบสวนครับ นี่กะจะเล่นก้านคอครับทางด้านของบัวชมพู ไม่ธรรมดาครับ แม่สาหาก็มีหมัดนะครับหมัดครอสหมัดเคลี้ยง วงในก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าแข้งของบัวชมพูนี่ไม่ธรรมดาครับเตะขวาต่อยขวาครับ พระรามจองถนนหรือว่าไม้คู่ครับดูครับ มาพร้อมๆกันครับ โดนต่อโดนนะครับนี่ครับจังหวะแทงเข้าไปลูกนี้ชัดเจนครับ
อย่าลืมนะครับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถครับสนใจติดต่อเงินชัยโยสาขาใกล้บ้านนะครับ ไปชมกันต่อเลยครับยกสอง
สัปดาห์หน้ากลับมาแล้วนะครับมวยรอบเงินชัยโยครับ อย่างที่ขึ้นสี่ทหารเสือครับ อ่ะไปบนเวทีครับ
โอ้โหดูเหมือนเดิมครับทางด้านของซาฮาครับลุยเหมือนเดิมครับต้นยกแรกโอ้โหพยายามจะฟันศอกครับพยายามจะเอาเลือดคืน
ลุยกันต่อ
สู้ครับ
แม่ เอาครับต้องคีบให้อยู่ครับบัวชมพูคีบให้อยู่แล้วปั๊มให้ได้ครับ แม่แรงเหวี่ยงลูกหมุนลูกเสียดสีนี่น่ากลัวมากครับทางด้านของซาฮา แต่ว่าวงในครับอาชีพคนไทยอยู่แล้วครับเอา จับคอตีเข่านี่ท้าทั่วประเทศโอ้ย
โอ้โห
ลากมาเสียบเอา ยุบไปยุบครับยุบไปยุบครับซาฮา
โอ้โหแกร่งเกินวัยจริงๆครับบัวชมพูครับ ลูกแข็งแรงครับ ปรำฟัดกับซาฮาได้ขนาดนี้
เอาครับต้องระวังนะครับพุ่งเข้าไปเจอหมัดสวนได้นะครับ บัวชมพูเอาครับเตะขวาต่อยขวาสวยงามครับถีบซ้ายและแทงซ้ายโอ้โหโดนตัวโยนครับซาฮานี่ครับแก้โดยการถีบลูกซ้ายนำไปก่อนนะครับสวยครับลูกนี้
แหมเริ่มเป่าปากครับ
ถีบเท้าหน้านะครับ
เริ่มเป่าปากแล้วครับซาฮาเริ่มเป่าปากแล้วครับเจออาวุธของบัวชมพูเข้าไปอ่ะแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับ โนมาตีได้ไหมไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน
เอาครับต้องหายใจทางปากเลยครับเจอถีบซ้ายเข้าไปลำตัว จังหวะถอยมาพอดีตะแคงข้างโดนปั๊มอีกทีนึงครับ
แหมต้องสูดออกซิเจนเยอะๆเลยครับซาฮา บัวชมพูก็ค่อยๆครับ ไม่ต้องรีบต้องร้อนครับ แข้งขวาสาดเข้าไปโอ้โดนคนละหมัด โอ้โห วันนี้ดุจริงๆครับบัวชมพูหิมาลัยยิมครับจำชื่อไว้เลยครับ พยายามจะขวาคอครับขวาไม่เจอก็แข้งซ้ายนำไปก่อน โอ้นิ่งจริงๆครับวันนี้สาวจากอุบลราชธานีครับ
อืม ถือว่าโชว์ฟอร์มได้สวยนะครับ มาแบบนิ่งๆครับไม่ตกใจนะครับ ดึงออกจังหวะแม่นๆ แม่พอเจอเข่าเข้าไปทำท่าจะอ่อนยวบเหมือนกันครับ
โอ้โหตีอยู่ไม่อยู่ครับวันนี้ต้องมาลุ้นมาเชียร์เลยครับ บัวชมพูหิมาลัยยิม แหมไม่เข้าแล้วครับตอนนี้ครับซาฮา เข้ามาก็ล้มรวมครับ เจอเข่าดังอีกทีหนึ่ง
แม่เสียบแล้วก็กดศีรษะเอาไว้เลยครับ
แหมต้องถอยเลยครับตอนนี้ต้องตีกันเชียงถอยเลยครับ ซาฮาไม่เดินเหมือนตอนต้นยกยืนนิ่งๆสิงห์วังชาไปครับเอา วางแข้งขวา
วางขวาอีกทีนึงเอาเลือกนะครับ ขยับแล้ววางแข้งขวาอีกทีนึงมาเตะได้แรงจริงครับ บัวชมพู
โอ้เด็กคนนี้เตะหนักจริงๆครับบัวชมพู แข้งขวาแต่ละทีครับ เอารวบวงในเอาตีได้ครับทางด้านของซาฮาก็มาครับแต่ดูครับโอ้โหเข่าของบัวชมพูนี่
อืม
ดูจะมีน้ำหนักรุนแรงกว่าแล้วครับ
นี่ต้องบอกว่าร่างกายของซาฮาก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ อ่าครับหมดยกที่สองครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับกับ Muay Thai Super Champ นะครับ มวยหญิง ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับโอ้โหหน้าตายังผ่องใสนะครับบัวชมพูหิมาลัยยิมครับ สาวจากอุบลราชธานี ส่วนคนนี้ครับโอ้โหโดนไปแล้วก็มียุบนะครับทางด้านของซาฮาซาฟารีจากอิหร่านครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
พยายามจะหักด้วยศอกครับ นี่ครับเตะเข้าไปเอานักแข้งอัดเข้าไปนะครับต้นขาและเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านของบัวชมพู แหมลูกทีบนี่ไว้ใจได้เลยครับบัวชมพูแล้วขวานี่ไม่ธรรมดาครับ ซัดไปแต่ละทีนี่เต็มแข้งเลยครับดูครับ นี่ลูกทีบครับโอ้ยเต็มยอดอกเลยครับ หลวมแล้วก็แทงซ้ายอีกทีนึงครับโอ้โหจังหนับเลยครับ โดนเข้าไปแต่ละดอก
แทงราคาไว้นะครับโอ้โหดีแข้งขวานี่โดนเต็มๆเลยครับ ไปดูกันต่อครับยกสุดท้ายครับ บัวชมพูหิมาลัยยิมกับซาฮาซาฟารีครับ มาดูแข้งขวาของบัวชมพูครับว่าจะแผลงฤทธิ์เหมือนกับยกที่แล้วหรือเปล่า แหม่ปล้ำในตีเลยครับ เข้ามาใกล้ๆยิงหมัดขวาไม่ถึงโอ้โหเข้าไปเจอแข้งของซาฮาเหมือนกันครับ
พยายามฮึดขึ้นมาครับซาฮา แม่แต่ว่าลูกคีบนี่ไว้ใจได้เลยครับบัวชมพูล็อกสะพายแรกนะครับ ต้องช่วยกันครับ กรรมการนักมวยในศีรษะหลุดออกมานอกเวทีครับ วิ่งเข้าใส่ครับบัวชมพูอาครับจะเล่นเข่าลอยครับ
แม่ยกนี้ซาฮาก็มาสู้เลยครับ
อาครับพยายามจะสะบัดให้ออกให้หลุดนะครับ หนีลูกคีบของบัวชมพูครับ
แม่ไม่กล้าบุมบ่าเหมือนเดิมนะครับทางด้านของซาฮาซาฟารีครับรอแล้วครับ ยิงหมัดหน้าโอ้โหเจอแข้งขวาอีกแล้ว โอ้แข้งขวาออกทีไรนี่ได้เสียวได้เฮครับโดนหมัดขวาของบัวชมพูเข้าไปอีก ยกนี้มาลุยวงในแล้วครับซาฮาซาฟารีครับ อยู่วงนอกนี่โดนแข้งขวาตลอด โอ้โห
พยายามจะสลัดสะบัดออกครับแต่ว่ามือเหนียวเป็นตุ๊กแกครับทางด้านของบัวชมพูคีบแน่นจริงๆครับ ยิ่งกว่าคีมปากตายครับคีบมาเสียบ ลากตีอีกทีหนึ่ง
รวบมาครับตีโอ้โหซาฮาชิงตีก่อน ต้องมาลุ้นวงในครับวงในนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับยกนี้สำหรับซาฮาครับ บัวชมพูครับโอ้โหแข้งขวาฝังเข้าไปอีกแล้ว
แม่ชายโครงด้านซ้ายนั้น ไหม้หมดแล้วครับ
แม่ถอยรอจังหวะเลยครับทางด้านของบัวชมพูครับจะออกซ้ายยังไม่ออก โอ้โหจิ้มหมัดขวาสวยครับบัวชมพูลากมาเสียบอีกเอาพามาครับพามาพามาตีข้างเชือก โอ้ตอนนี้พาไปไหนไปหมดเลยครับซาฮาซาฟารีครับ โอ้วัยยี่สิบเก้าปีต่อยได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะครับนักมวยจากอิหร่าน
ร่างกายแข็งแกร่งมากครับ โดนไปหลายขนาดเหลือเกินครับแต่ว่าแม่ไม่ยุบนะครับดูครับ อืมเจอวงในเข้าไปอีกแล้วครับ
กรรมการเตือนนะครับอย่าหันหลังนะครับ แห่บัวชมพูก็ไม่เร่งเลยครับรอให้ซาฮาเดินเข้ามาบ้าง โอ้แข่งก็เร็วใช้ได้นะครับ โอ้โหไต่โดนเหมือนกันครับแข้งขวา โอ้โหลากมาตีเลยครับบัวชมพูเห็นข่าวเหมือนเห็นระเบิดนะครับต้องถอดหัวหนีเลยครับ
ก็อย่างว่าครับเข่านี่ไม่มีอะไรหุ้มนะครับ แทงเข้าไปชายโครงลิ้นปี มันจุกมันเสียดครับเอาครับอีกนิดเดียวครับ
มาได้ชุดสุดท้ายอีกชุดหนึ่งครับบัวชมพู หมดยกสุดท้ายครับ
อ่ะมิตรภาพเกิดขึ้นแล้วครับ การต่อสู้จบแล้วครับเหลือแต่ความรัก มิตรภาพครับ อ่ะสู้กับสมศักดิ์ศรีครับ แยกย้ายกันคนละมุมครับขอโทษผู้ฝึกสอนขอโทษกันกอดกันหอมแก้มกันครับเป็นเพื่อนเป็นพี่กันแล้ว ดูภาพช้าครับ นี่ครับซ้ายกระแทก หมัดกระแทกดีครับแต่ว่านี่ครับแข้งของบัวชมพูนั้นเตะแต่ละดอกโอ้โห อัดเข้าไปใช้โครงนี่เนื้อเนื้อครับลากมาถอยหลังนะครับ แล้วก็ยกเสียบครับคุณมารุต
นี่ครับแข้งขวาครับถือว่าเป็น signature จุดขายของบัวชมพูเลยครับออกได้หนักครับ มี front kick ด้วยนะครับทางด้านของซาฮาครับ ลูกนี้ดึงสวยครับโอ้โหแต่ว่าดึงแล้วไปเจอแข้งซ้าย พบกับคุณกายรัชนนท์เลยครับ
หลังจากอัดกันมาเต็มๆ สาม ยกด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับ And your winner goes to the red corner บัวชมพูหิมาลัยยิม
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์